วันนี้เราก็จะมารีวิวหอนอกที่เราอยู่นะคะ หอนอกของมอธรรมศาสตร์ นี่ประตูเชียงราก นี่ เดินเข้ามา ตรงนี้หอมันจะอยู่ตรงข้ามประตูเชียงรากหนึ่งคือเลยสะพานมานิดหน่อยอ่ะไม่ไกลมากเข้ามาทางนี้ นี่ก็จะเป็นตึก อันนี้คือหอเลยก็คือมีหลายชั้น หลายชั้นสุด คือมันเพิ่งรีโนเวทใหม่ก็เลยดูคลีน ดูสะอาด อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อย นี่ในส่วนของที่จอดรถก็คือเยอะมาก ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ ตรงนี้ก็จอดได้นะ อยู่ใต้ตึก แต่ไม่ค่อยมีใครมาจอดกัน อ่ะ เข้าประตูไป เข้ายากนิดนึง เดินไปนะคะ เดี๋ยวเรา จะพาทุกคนไปดูห้อง มันก็จะมีประตูตรงนี้ให้กดคีย์การ์ด แต่ว่าเราเปิดทิ้งไว้เพราะว่าเรากลัวมันจะ ติดขัด ก็เลยเปิดทิ้งก่อน จะเป็นการ์ดแบบนี้เนาะ เดินไปเลยจ้า เดินขึ้นบันไดไปเลยจ้า นี่นะคะ ลิฟต์เป็นประมาณนี้เนาะ ไปดูห้องกัน อันนี้เป็นห้องเราเอง รกนิดหน่อย คือเก็บที่สุดแล้ว แต่ว่าคือรีบมาก จะเป็นประมาณนี้ มีเตียงนอน มี ที่วางของให้เล็กน้อยตู้ มีตู้เย็น ทีวีจอใหญ่มาก แต่ไม่ค่อยได้เปิด แล้วก็มีโต๊ะ สองฝั่ง อ่ะ อันนี้เป็นกระจก ชอบมาถ่ายตรงนี้ประจำเลย มันสวยดีอ่ะ แต่วันนี้แสงไม่ดี ไม่ได้เปิดไฟค่ะ ในส่วนของวิวนั้น ก็คือได้อยู่เห็นลานจอดรถ แต่ว่าคือก็งงอยู่ว่าทำไมถึง <laughs> มีเสาอยู่ตรงนี้ <laughs> คือจะมองเสาก่อนอันดับแรก แล้วเป็นที่ห้องฉันห้องเดียวมั้งที่เห็นมาแบบเปิดมาแล้วมีเสาตั้งอยู่อะไรมันเนี้ย อ่ะ ระเบียงมี ก๊อกน้ำ เราตรงนี้เราใช้เป็นที่ล้างจาน จะเป็นประมาณนี้ ระเบียงก็ถือว่า กว้างพอสมควร วาง ของได้เล็กน้อย ในส่วนของห้องน้ำนะคะ คือพูดได้เลยว่าแบบคือที่เลือกที่เนี้ยเป็นห้องน้ำ ที่ชอบซะส่วนใหญ่อะเปิดเข้าไป ดูแกห้องน้ำมันสวย แบบอุ๊ยมันดีอะมันสวยมันดูแบบเก๋อะห้องน้ำมันเก๋อะเก็ตปะในที่อาบน้ำจะเป็นแบบนี้ shower นะคะ ล้างหน้ากระจกชอบถ่ายรูปหน้า กระจกงงไปหมด ประมาณนี้นะคะหน้าเป็นประมาณนี้ ชักโครกอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำก็ถือว่ากว้างอยู่ประมาณหนึ่งนะ อันนี้ก็คือเป็นราวว่าแขวนผ้าขนหนูได้ เวลาปิดก็คือเลื่อนปิดแล้วก็ อุ๊ยทำไมล็อกอะล็อกอย่างนี้ แล้วก็เปิด หอชื่อ VKP นะคะ VKP Mansion ตรงข้ามมอธรรมศาสตร์ เวลาเดินทางไปมอก็คือแบบข้ามสะพานลอยไป ลงประตูเชียงรากหนึ่ง คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้ห่างจากสะพานลอยมากนะ คือแบบแค่นิดเดียวเอง ในส่วนของราคาก็ 7,500 บาทต่อเดือน คือห้องมันก็ดีอะแกแล้วมันก็ใกล้ มันก็เลย แพงนิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ย แต่เราว่ามันคุ้มนะ มันคุ้มมากเลย คือแบบห้องมันสวยอะ ให้ดูอีกรอบ และนี่ก็คือหอพักของเรานะคะ ที่เราจะอยู่ในปีนี้